มายืมเงินอโหโหเอยืมต้อนเนี่ยอนี่ใจนี่ล้เอากับคนใจมากเทากับใจนี่เขาเป็นนี่ตสองร้ยใจสอร้อยยี่สิบเหติดียี่สิบบาทหากันแคพมาอ้วนย่งวะจะไปไหนอีกงอ้กนเน่างวะฉย,ยัางาวยวาล้ว

This family